ช่องกับหมออรพรรณ์มาในหัวข้อที่สำคัญจริงๆและทุกคนพูดถึง นั่นก็คือยุบปปช.นะคะ เพื่อเพิ่มความสุจริตในสังคมไทย ประเทศไทยเรานับเราบ่นกันมาตลอด พูดกันมาตลอดว่า อืม มีทุจริตคอร์รัปชันต้องตั้งหน่วยงานขึ้นมาดูแลเป็นการเฉพาะ แต่แล้วหน่วยนั้นเอาเรียกง่ายๆว่าชื่ออย่างไรก็ตามก็คือปปช.คือปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันแห่งชาติหรืออะไรทำนองนั้น ตามพระราชบัญญัติฉบับนั้นฉบับนี้ แต่สังเกตไหมคะ นับตั้งแต่มีการจัดตั้งให้มีปปช.นะฮะ ตามกฎหมายฉบับนั้นฉบับนี้ แต่ดัชนีเกี่ยวกับการรับรู้ทางด้านคอร์รัปชันของเราเนี่ย หรือ ซี พี ไอ เนี่ย อยู่ในอันดับที่แย่ลง แย่ลงเรื่อยๆ แล้วได้คะแนนเพียง สามสิบ เศษๆ จากคะแนนเต็มร้อย ในขณะประเทศที่เขามีวินัย มีการสุจริต ซึ่งกันและกันเนี่ย เขามีคะแนนถึง เก้าสิบสอง เต็มร้อยอย่างโน้นอย่างนี้ ในจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าประเทศเนี่ย เราได้ลำดับของความที่สะอาดนะคะ เพียงอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบ จากประเทศ หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ เราก้าวเข้ามาสู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน ต้องตั้งข้อสังเกตเลยว่าเป็นเพราะมีการจัดตั้งปปช.หรือไม่ และปปช.ควรจะอยู่อีกไหม นอกจากสร้างปัญหาให้กับเราจริงไหม แล้วก็ยังเป็นภาระงบประมาณของเราจริงไหม เพิ่มให้คนในสังคมไทยไม่สุจริต หรือสุจริตกันน้อยลง ทุจริตกันมากขึ้น ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ต้องยุบปปช.ใครล่ะจะกล้ายุบ ในยุคนี้เป็นยุคที่เขามีการ เอ่อ เสนอนโยบายจะเข้าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเมื่อทุกคนรู้ว่าเรามีปัญหาคอร์รัปชันสูงมาก และการคอร์รัปชันในปปช.เองก็เป็นที่สงสัยเยอะมาก เราจะแก้ไขอย่างไร ดิฉันแพทย์หญิงอรพรรณ์เสนอยุบปปช.นะคะ แล้วติดตามดูซิว่าประเทศไทยจะฟื้นเป็นประเทศที่มีความโปร่งใส ปฏิบัติต่อกันนะคะ ใช้งบประมาณของแผ่นดินคือของคนไทยทั้งประเทศอย่างที่โปร่งใสสุจริต ไม่ใช่เต็มไปด้วยการทุจริต ซึ่งตรงนี้เราลองมาดูนะคะ ล่าสุดเรามีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะคะ ว่าด้วยการปราบปรามการทุจริตนะคะ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่เรามีปปช.มาหลายปีมากนะฮะโดยพรบก่อนหน้านั้น ตรงนี้ก็บอกว่ามุ่งหมายจะจัดการที่เจ้าหน้าที่รัฐหรือเจ้าพนักงานของรัฐ ซึ่งประกอบไปด้วยบุคคลตั้งแต่ระดับศาลรัฐธรรมนูญนะคะตัวคณะกรรมการปปช.เองก็ถือเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ ข้าราชการพนักงานท้องถิ่น องค์กรอิสระผู้บริหารอะไรต่างๆเนี่ยล้วนตกอยู่ใต้บังคับนี้ กฎหมายให้อำนาจถึงขนาดเนี้ยแต่ทำไมยิ่งทำยิ่งแย่แย่แย่ก็แปลว่า ที่กำหนดไว้นั้นทำวัดไว้นั้น ไม่มีคนปฏิบัติหรืออย่างไร หรือปฏิบัติตรงข้ามกับหลักการที่สุจริต แล้วเหตุนั้นเนี่ยเกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกองค์กรปปช.คือเกิดทั้งประเทศแล้วก็แม้กระทั่งในองค์กรปปช.เองก็มีปัญหาอย่างนี้ใช่ไหม หรือการบังคับใช้กฎหมายไม่ดีนะฮะหรือบุคลากรเนี่ยไม่ดีนะคะ ต้องปรับปรุงแก้ไขแต่ฉันมีข้อคอมเมนต์ค่ะ ปปช.มีอำนาจล้น แล้วก็มีอำนาจเกินแต่ใช่หรือไม่ที่เป็นองค์กรที่ไปเป็นเครื่องมือของผู้บริหารที่จะไปจัดการฝ่ายตรงข้ามโดยการยัดเยียดนะคะความเป็นผู้ทุจริตให้กับคนดี และตอนนี้ทุกคนกล่าวขวัญเรื่องนี้มากว่าพอคนดีโดนนะคนที่เขาสุจริตโดนนะคะก็ไป จับเขานะคะ หมายจัดเขาค่ะให้ สอบสวนแบบแย่ๆใช่ไหมสอบสวนอย่างไม่มีข้อเท็จจริงอย่างไร้มาตรฐานใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็บอกเขาเลยว่ามติชี้ว่ามีมูลทุจริตแต่ถ้าเขาเป็นคนดีแล้วคุณทำชุ่ยๆแบบนั้น ถ้าเขาเป็นคนดีแล้วเขาถูกผลักให้เข้าไปสู่ การที่ต้องกลายเป็นคนทุจริต ในช่องของเราเคยเสนอนะฮะมีคุณหมอชัยวัฒน์พงษ์ทวีบุญนะคะ ก็ชนะคดีปปช.ที่ชี้มูลชุ่ยๆผิดๆ โดยที่ไม่ไต่สวนให้เป็นมาตรฐานแต่ผลักคนทุกคนเข้ามุมถ้าคุณหมอชัยวัฒน์เนี่ยมีคุณูประโยชน์นะกับแผ่นดินไทยและกับครอบครัวเขาแล้วก็ถูกปปช.ชี้ช่วยๆในที่สุดก็ไปชนะในศาล คดีทุจริตและประพฤติมิชอบว่าเขาเป็นผู้สุจริตแต่เขาเสียหายไปละคนในสังคมเสียหายไปละห้าปีนะฮะขาดหมอชัยวัฒน์นะฮะ ที่ทำหน้าที่ดีรักษาผู้ป่วยมีฝีมืออย่างนู้นอย่างนี้และขณะเดียวกันครอบครัวเขาก็เสียหายความเชื่อมั่นต่อระบบก็เสียหายไป และแบบนี้ไม่ได้เกิดกับหมอชัยวัฒน์คนเดียวนะ เกิดขึ้นทั่วไปในแผ่นดิน ตอนนี้ดิฉันสองเต็มสองหูนะคะเพราะเราเป็น ผู้ที่ อาสาตัวเองเข้ามาทำงานเพื่ออยากเห็นสังคมดีขึ้นผ่านช่องทางต่างๆที่ทำได้รับเรื่องนี้ตลอดณวันนี้เนี่ย ปปช.ลงโทษคนดีคนสุจริตจำนวนมหาศาลเขียนกฎหมายล็อกตัวเองนะคะล็อกไว้เลยว่าให้หน่วยงานต้องฟัง นะคะถ้าปปช.ชี้ว่าทุจริตแล้วรู้ไหมฮะ ว่าปปช.ใช้คนคุณภาพต่ำขนาดไหน ใช้เด็กที่จบมาใหม่ๆซึ่งไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของบริบทอะไรต่างๆแต่อยู่ภายใต้อานัตหรือภายใต้โอวาทของผู้บริหารปปช.ที่ด้อยคุณภาพหรือไม่นะคะแล้วในที่สุดก็ออกคุณภาพรายงานการไต่สวนที่มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงวิธีการไต่สวนก็ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงการรับได้มาซึ่งเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆก็ อ่อนด้อยไปหมดถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไงเพราะไม่รู้หรือเปล่าก็ไม่ใช่เขาเรียนมาเขาอย่างงู้นงี้ แต่เป็นเพราะมีปัญหา การประพฤติมิชอบอยู่ในองค์กรแห่งนี้ด้วยหรือไม่และองค์กรแห่งนี้เป็นแขนขาให้กับใคร และแผ่นดินไทยเนี่ยจะดีขึ้นถ้า ยุบปปช.ใช่หรือไม่พรรคการเมืองใดเสนอเรื่องการยุบปปช.จะได้รับการต้อนรับจากประชาชนอย่างมากนะคะดิฉันขอวิงวอนแล้วค่ะหยุดเถอะค่ะ ยุติ นะคะยุบปปช.นะคะ ผู้ ที่เมื่อมีเมื่อเกิดเมื่อพัฒนาทำให้ประเทศไทยตกต่ำในเรื่องของความโปร่งใสนู่นนี่นั่นมีการทุจริตคอร์รัปชันเงินแผ่นดินจำนวนมหาศาลแล้วก็เข้ามาแก้ปัญหาไม่ได้แล้วมาใช้อำนาจอันทำให้สังคมเนี่ยปั่นป่วนสับสนไปหมด ยุบเถอะค่ะปปช.พรรคการเมืองขาไม่ว่าพรรคการเมืองไหนเมื่อได้เข้าไปขอให้เสนอว่าช่วยพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ค่ะ สวัสดีค่ะยุบปปช.ค่ะ